สบายดีทุกคนอยู่กับสองรัตเตชันวันนี้เขามาเดี๋ยวมันขวมเราเลยเขามากินข้าวปุนน้ำแจวข้าวปุนน้ำแจวหานย่งมดหานี่กับบะฮูเด็กเจ้าของฮานเสพเสพบบรรยากาศนั่งกับแบบชิวๆแบบนี้เนาะเออเออเอาอีกแล้ว ทางในก็มีบ่อน,นั่งยูแต่ว่าบ่อน,นั่งเนาะเขาหมักนั่งโต๊ะใหม่ๆแบบนี้เนาะแบบอมหยางอมหยางน่อยนึงเนาะมันกระสีมีตอนให้เดือดเขาก็เดือดเอาประมาณสี่ตอนแบบนี้แล้วเราก็จะซอยให้ทำนี้นจะได้เป็นหน้าตาว่ามันเป็นแนวใดขออนุญาตเสียม,มะอะไรยะไดย์เลย ออไปรีวิวก่อนนัดหนึ่งเดี๋ยววันนางกับสิบเป็นประมาณนี้หมามักนั่งแบบนี้เนาะทุกคนหมามักนั่งทางในเป็นโต๊ะคือคนมานาั่งกินกับสิเป็นประมาณนี้บิวกับแถวแถวอันแคมของ <S 1> <S 1> ทั้งหลังหารป,ปิ้งไก่เน้าปุงนี่ฮะเราเป็นแบบนี้เดี๋ยวถทาเบิงงหน้าตาขับปุ่นว่ามันสิบเป็นแนวาไหเนาะ สมนาของคนทากินเนาะตอนนี้นอนอันนี้เป็นถ้วยของเฮามีสี่อย่างมีใส่มีลิ้นมีหัวใจแล้วก็มีนมไปสวยเกินนี้คอีมาแล้วว้าวเป็นแต่เซฟแค่วะนี้ซื้อข้าวปุ้นน้ำเจลปรุงเลยปรุงเลยปรุงเลยซิมก่อนเอ้ยซิมก่อนก็สิปุุง ซีมันกระเปะเป๊ะแล้วแหละอันนี้ของเขาของเขาเขากำลังเห็ดอ,อยู่ปึ๊บไปใส่น้ำเนี่ยจาเรียวๆยวใจเรียว ใส่ครบทุกอย่างทุกอันทุกแนวเดี๋ยวซิมก่อนเลยมันเค็มละได้นี่จะเติมหมักนาำน้ำตาลมันเผ็ดโอ้ เด้อักำลังสิไปใส่อุ้ยน้ำเจียวหลายมันหวานกำลังสิไปใส่ปิ๊บนวลไปหลั่งลาจ้าไปใส่กินไปใส่เงินอุ้ยไปอธิบายซราบอธิบายเอาไม่เอาไม่ไปใส่ก็ อธิบายซับอธิบายซับได้ซําใหม่ได้นี่จันเตือนมัะว่าเลยจีครับมซนระเบิดเดแบเจแซบสมหวานไอนีพ่าของเจลอยนะไม่แล้วได้ลูกนี่เราไาแล้ปนน้ำเจล้เามานี่ติมจะกำลังจะไปเติมลูกเน้ตักขนอนนี้ขามาฮอแล้วแล้วโตมีสวัสดิ์ สถานศึกอย่างโดมโดมตัว่าโดมโดมสวัสดิ์่ะนี่เลยอะอ่ะน้าห้องมาให้บป่ให้มันเกิดมันก็เกิดจริงๆนะวันนี้จะไม่ยั้งกินเลยก็ได้ รีวิวคนน้ำเก็นดน่ะไหมป่าฮะเขาบอกเห็นตัวป่าไม่ให้เจ้าค่อยที่ถ่ายป่านี่เอาเดูน่ะไหม เออจะเกลือน่ยานตกน้ำเน่มาอยู่มันมากับไนีิแต่มันบมาหามึงมันก็มันก็บอกตัวอยู่ปะฐานงามมากเลยครับ บาอ,อีหลีบาวีไอพีอิอริเบาในห้องนะฮะเบาใครจะได้จะเบาเขาไปจะยูเขาจะยูธรรมศาสตร์ไปมาทันกับทันเนดมันต์แม่นอีหลีแหล่ตัวหา่านโมเมนต์แบบนี้เออเอเกือเออ,เอ,อมันมาห <c oughs> รือว่าห่านวะทุกคนสวยเบิ่งแน่อันนี้หา่านหรือหง ป่ากันยาเบื้องน้ำกัยานทังยั้ยาน่ตอนนี้เรากลังอยู่ที่ร้านคาเฟ่ช็อเวาคาเฟแล้วร้านคาเฟเนาะตัวนี้จะบริเยินเหมือนกันในห้างปัไดแต่ว่าจะได้สัาไปร้านอีกร้านนึ่เป็นร้านวินเทจเนาะมีไบเบิเนี่ย่ ต้อง้อง่เห้อง่ไปเบิ่งรีวิวห้องประเสขาห้องประชุมจริงๆอยู่เนาะมันมีบรรยากาศในหานกสิเป็นประมาณนี้นี่คือบรรยากาศในหานเนาะสไตล์แบบนี้เลยจ้าจะมีห้องนั่งไปอีกก็เป็นห้องอีกห้องนึงอันนี้ก็เป็นนั่งเป็นบ้านซั่ง มีสันสองน้ำจา้านี่คือแกงเหาที่มาสวัรด์น้ำกันวันนี้นีา,นาคืออนี่อต่อีบแล้วหายายายมาหานี่เราจะได้เขาก็สิย้ายไปอีกค่ะนึงอีกนี่เขกกระป๊าซมกันยูนี่เกันมาแล้วทุกคนก็นอะไรสิกิน เอ้พ่แม่นกินกันิบ่ไดแล้วกัลังสิกินได้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมดแล้วมาจเข้มจออกคือกิ๊บมีพีคมันสูงาเกีได้คอยมาานี่กินเลนจาไปไปไปออจากมี ซิมดูซ so cool ิมแล้วเอาอันรีวิวเป็นภาษาสวรรค์นี่สำเนียงสวรรค์เนี่ยว้าได้คือกานซิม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 เป็นได้คลิปมีพีชของใอยมาแล้วเพิ่มบิ๊กครีมขอบใจตอนนี้ของเขาเพิ่มบิ๊กครีมลงไปพีชพีช เปซกแต่ว oh. ่าย้ายหานจะแต่ก่อนก่อนสิยหายเราก็ต้องให้ผมเกิดก่อนเดี๋ยวจะนี้ค่าสินยญาไปหันต่อไปหันที่สามไป let's go ันไดินเนอร์แล้วเลวดินเนอร์แล้วเลวุ้ยมททำเนี่ยครับด้แต่พี่หอกก็กำลังคิดเดินทางกับเค้านะจ๊ะนุ ไฟมาวยใส่มาจบคลิปเหรอมุกตะไทยกับเบอดีอุ้ยมาสิจบคลิปแล้วเนาะทว่าเฮาสิเดินทางกับทักแขกแล้วเ้ียเทียาว่าว่าภัมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าจยไรเนี่เดีย้าแล้ว กดไลค์แล <laughs> like, ้วก็กด b s c r i b e กดกระดิ่งกิ้งๆน้ำเดิ่มไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายกดไลค์กด Subscribe นะคะกดไลค์คือบังคับไปบาเนี่ยเนาะ